สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมอยู่ในรถ Toyota Cross นะครับใครที่กำลังมองหาจอ Android ตรงรุ่นนะครับใช้กับกล้องเดิมโรงงานที่มากับรถได้แล้วก็สามารถทัชสกรีนเปลี่ยนมุมมองของกล้องได้รวมถึง multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยเนี่ยใช้งานได้ปกติทุกอย่างไม่มีการตัดต่อสายเป็นปลั๊กตรงรุ่น ติดตั้งเสร็จแล้วตามผมไปชมการใช้งานกันดีกว่าครับนี่คือหน้าตาจอ Android ตรงรุ่นในรถ Toyota Cross นะครับที่เป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้ว คันนี้นะครับคุณลูกค้าเลือกเป็นจอ Android ตัว แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับเรียกได้ว่าหน้าจอเป็น ทู เค การทัชสกรีนไหลลื่นมากๆนะครับตัวจอเป็น Android นะครับเราสามารถที่จะเข้าไปใช้งานในส่วนของแอปพลิเคชัน Google Maps ได้นะครับสามารถสั่งงานด้วยเสียงโดยการแตะที่ไมค์นะครับ ไปเซ็นทรัลบางนา เนี่ยครับความรวดเร็วนะครับการประมวลผลเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวแรมแปดเนี่ยถือว่าเป็นตัวท็อปสุดในบรรดาจอ Android แล้วนะครับนี่ฮะเราสามารถที่จะใช้ Google Maps นำทางแบบนี้ได้เลยนะฮะ
มุ่งหน้าทางใต้ตัสโฟเกตสำโรงเหนือ
เราสามารถ นำทางไปด้วยแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันต่างๆได้สามารถดู YouTube ได้นะฮะเนี่ยกดปุ๊บโอ้โหรวดเร็วมากๆขอเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตนะครับตัวจอรองรับซิมสามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับมี ยู เอส บี นะครับรองรับการเล่นไฟล์หนังไฟล์เพลงผ่าน ยู เอส บี ทั้งหมดนะครับเพียงแค่มีไฟล์ก็มาเปิดเล่นได้นะครับมีแอปพลิเคชันในส่วนของ Netflix นะครับผม ไอ ซี อี บี ที วี สามารถรับชมทีวีในระบบออนไลน์ผ่าน Look ที วี นะครับหรือว่าจะไปเล่นผ่าน เอ ไอ เอส Play ก็ได้เรียกได้ว่า เป็นจอ Android จริงๆเลยนะครับครบทุกฟังก์ชันการใช้งานจริงเหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งในรถเลยนะครับในส่วนนั้นเราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมผ่าน Play Store ได้กดเข้า Play Store มาลงชื่อเข้าใช้ใส่ Gmail ตัวเองนะครับหลังจากล็อกอินเนี่ยนะครับก็จะผูกบัญชีกับตัวจอเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มได้แล้วนะครับในส่วนของตัวกล้องนะครับที่มากับตัวรถนะครับเราสามารถที่จะ กดดูนะครับทัชสกรีนปรับมุมมองแบบนี้โอ้โหเรียกได้ว่าหน้าจอใหญ่ขึ้นความคมชัดก็ชัดขึ้นนะฮะเรียกได้ว่าใช้กล้องเดิมโรงงานคมๆแบบนี้เลยนะครับสามารถทัชสกรีนปรับมุมมองของตัวรถเหมือนกับใช้จอเดิมของตัวโรงงานได้ด้วยเรียกได้ว่าระบบต่างๆเนี่ยฟังก์ชันของตัวรถก็ยังอยู่นะครับเหยียบเบรกเข้าเกียร์ถอยนี่นะครับภาพก็จะตัดนะครับผมเป็นตัวกล้องถอยแล้วก็มุมมอง Bird's Eye View แล้วเราก็สามารถที่จะทัชสกรีนปรับมุมต่างๆของตัวรถได้ของตัวจอได้ครับควบคุมทั้งหมดเลยเรียกได้ว่าครบทุกฟังก์ชันการใช้งานจริงๆกับจอ Android ตรงรุ่นในรถ Toyota Cross คันนี้ครับ เป็นไงครับคุณผู้ชมนะครับครบทุกฟังก์ชันการใช้งานจริงๆไม่ว่าเป็น YouTube Google Maps Netflix TV ออนไลน์นะครับรวมถึงการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Play Store นะครับเรียกได้ว่าทุกอย่างเนี่ยควบคุมผ่านหน้าจอได้เลยนะครับในส่วนของตัวกล้องเดิมที่มากับโรงงานนะครับที่เป็นกล้องสามมิติ ทรี ดี หรือว่ากล้องรอบคันเนี่ยนะครับก็สามารถที่ทัชสกรีนเปลี่ยนมุมมองได้นะครับทุกอย่างเป็นปลั๊กสำเร็จเสียบทั้งหมดเลยใครที่กำลังหามองหาจอ Android ตรงรุ่น เร็วๆนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยที่ Mirage Audio ทุกสาขาตามรายละเอียดด้านล่างเลยครับ ก่อนจากการฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะฮะวันนี้ผมลาคุณผู้ชมไปแล้ว ความสุขทุกการเดินทาง Happiness on Road กับ Mirage Audio ครับ สวัสดีครับ